สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับแม่หมอกันอีกเช่นเคยนะคะในคลิปแบบ Random อีกแล้วนะคะวันนี้นะคะคลิปนี้นะเราก็ไม่ได้ตั้งหัวข้อนะคะจะเป็นคลิปแบบตามใจไพ่นะคะแล้วแต่ไพ่อยากจะบอกนะเรามาดูกันนะคะว่าพลังงานส่วนใหญ่นะคะของทุกๆคนที่เข้ามารับชม Random นี้คลิปนี้นะคะเรื่องราวความรักของพวกคุณนะคะจะเป็นออกมาในรูปแบบไหนก็ให้ลองฟังนะคะว่าเป็นเรื่องราวของคุณไหมตรงกับคุณไหมนะคะถ้าตรงแล้วถ้าไพ่ออกมาดีก็ขอให้รับพลังงานดีๆพลังงานบวกๆไปเลยแต่ถ้าไม่ตรงก็ถือว่ามารับชมเพื่อความบันเทิงก็แล้วกันนะคะมาฟังแม่หมอเล่าเรื่องราวความรักของใครบางคนนะโอเคนะคะเหมือนเดิมเดี๋ยวแม่หมอนะคะจะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะในการเปิดพลังงานของทุกๆคนนะแม่หมอจะหยิบไพ่ออกมา10ใบเหมือนเดิมค่ะแล้วก็เปิดสลับพลังงานความรู้สึก ระหว่างคุณกับเขานะคะเหมือนเดิมมาดูกันเลยแม่หมอขอ10ใบค่ะ มาดูกันซิว่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ยนะคะจะเป็นยังไง โอเคแล้วก็ไปสรุปนะคะอีกใบหนึ่งแม่หมอจะวางไว้ตรงนี้ มาดูกันเลย ก็แม่หมอจะเล่าสลับความรู้สึกนะคะระหว่างคุณเขาคุณเขาแบบนี้เนาะโอเคเรามาดูพลังงานของเขาก่อนดีกว่าค่ะ คนคนนี้นะคะเขาเนี่ยนะคะเป็นคนที่ค่อนข้าง มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะมีเหตุผลนะ พลังงานของเขาค่อนข้างดีมากๆเลยเขามักจะเป็น ที่ปรึกษานะคะหรือเป็นคนที่ มักให้คำแนะนำแก่คนอื่นๆได้ดีนะคะคนรอบข้างชอบเขาแม้กระทั่งในความสัมพันธ์เหมือนกันนะคะถ้าเขามีความสัมพันธ์กับใครเนี่ยนะคะ มีสถานะกับใครอย่างเงี้ยมีความสัมพันธ์กับใครนะเขาจะค่อนข้างเป็นคนรักที่ค่อนข้าง มีเหตุและผลนะคะแล้วก็ ไม่ใช้แต่อารมณ์นะคะเป็นคนที่สามารถให้คำแนะนำให้คำปรึกษาแก่คนรักได้ดีมากเลย ต่อไป Wheel of Fortune นี่เป็นพลังงานของคุณนะคะคุณและเขาอาจมีความเป็นคู่กันค่อนข้างสูงนะคะคุณและเขาอาจมีเป็นคนที่อาจจะมีดวงชะตาต่อกันอะไรเงี้ยเห็นไหมอันนี้ก็เปรียบได้เสมือนไพ่พระเหมือนกันนะคะเป็นไพ่พระเหมือนกับแบบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพามาเลยอะไรแบบนี้ก็เป็นได้ค่ะแล้วตัวคุณนะก็คิดเหมือนกันนะคุณก็คิดเหมือนกัน ทีเนี้ยค่ะ คือแม่หมอมีความรู้สึกว่าภายในใจของเขานะคะมันเหมือนมีปัญหาตอนนี้เขาเหมือนมีปัญหาแล้วก็มีอุปสรรคอะไรบางอย่างเลยอ่ะ เหมือนมีเรื่องอะไรบางอย่างอ่ะ แม่หมอมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยนะคะน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่จบไปแล้ว มีการจบไปแล้วมีการเดินออกจากความสัมพันธ์กันไปแล้วนะคะซึ่งตัวเขาเองเนี่ย ก็ค่อนข้างยังไงดีแบบว่าไม่มีความสุขเลยนะที่เรื่องทุกๆอย่างมันจะต้องเป็นอย่างเงี้ย ที่ตัวคุณเองเลือกที่จะไปจากเขานะคะเลือกที่จะจบความสัมพันธ์จากเขาไป คืออาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ที่เลือกเดินออกไปเอง แล้วไงต่อเขาเนี่ยคนคิดถึงคุณนะคะยังคงนึกถึงคิดถึงคุณตลอดเวลาเก็บคุณเอาไว้นะคะในความทรงจำในส่วนลึกของจิตใจเขาอยู่เสมอนะคะยังคงคิดถึงนึกถึงคุณอยู่ตลอดเวลา อ่ะตัวคุณเองเดินออกมาเนี่ยนะคะคือก็ต้องบอกเลยว่าก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับคุณเหมือนกันนะคะการที่คุณเดินออกมาจากเขาอ่ะแรกๆคุณก็อาจจะทำใจไม่ได้เหมือนกันแรกๆคุณก็อาจจะรู้สึกยากรู้สึกทำใจลำบากเช่นเดียวกันแล้วไงต่อคะเนี่ยเขาค่อนข้างมีความรักให้คุณมากๆเลยนะคะเขาค่อนข้างยังรักคุณอยู่นะคะนอกจากคิดถึงแล้วก็ยังรักคุณอยู่เช่นกัน ตัวคุณเองนะคะเริ่มมีความรู้สึกเหมือนคิดถึงนึกถึงเขาเช่นกันตอนที่คุณเดินออกมาคุณคิดว่าคุณเนี่ยนะคะจะทำใจได้ไงคุณคิดว่าทุกๆอย่างเดี๋ยวมันก็จะดีเดี๋ยวมันก็จะง่ายเองแต่จริงๆแล้วเปล่าค่ะไม่เลยยิ่งเวลาผ่านไปถ้าคุณยิ่งเกิดความคิดที่ว่าเฮ้ยที่เราทำแบบเนี้ยมันถูกต้องจริงๆแล้วหรอวะทำไมเราถึงยังรักยังคงคิดถึงเขาอยู่เลยอะไรประมาณนี้ สำหรับตัวเขาเองนะคะเขาก็เหมือนกับว่าเริ่มที่จะแบบว่า ในเมื่อทุกๆอย่างมันเป็นไปแบบเนี้ยเขาก็พร้อมคือเหมือนเคารพในการตัดสินใจของคุณนะคะที่คุณคิดที่จะเดินออกไปจากเขาไม่ว่าสำหรับชาว Random ไม่ว่าเหตุผลอะไรก็ตามแต่นะแม่หมอก็ไม่รู้นะว่าอะไรที่ทำให้คุณตัดสินใจเดินออกไปจากเขานะคะเดินจบตัดสินใจจบความสัมพันธ์ในครั้งนี้กันไปนะแต่ใดๆก็ตามแต่เขานะคะค่อนข้างเคารพในการตัดสินใจของคุณไม่ว่าคุณคิดเห็นเช่นไรอะไรแบบนี้เขาก็เริ่มเหมือนเริ่มทำใจอ่ะเหมือนเริ่มถ้าคุณคิดว่ามันดีก็ดีแต่เขานะคะพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณตลอดเวลาถ้าเกิดวันไหนที่คุณกลับมาหาเขาหรือว่า <coughs> มาพูดมาคุยกับเขามาขอความช่วยเหลืออะไรจากเขาเนี่ยเขาก็ยังมีความรู้สึกดีๆต่อคุณพร้อมช่วยเหลืออะไรอยู่ตลอดแล้วซึ่งคนคนนี้แม่หมอมองว่าเขาเป็นคนที่ อย่างที่บอกค่ะเป็นคนที่ อาจจะมีจิตใจที่ค่อนข้างดีอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงแล้วเป็นคนใจดีเป็นคนที่แบบว่ารู้อันไหนผิดรู้อันไหนควรอะไรแบบเนี้ยอันไหนควรอะไรไม่ควรอะไรเงี้ยเป็นคนที่ค่อนข้างมีความยุติธรรมในจิตใจนะคะ อะไรไงต่อคะ ในขณะที่คุณเองอะแม่หมอว่าคุณก็คงไม่กลับไปแล้วแหละเดี๋ยวคุณก็คงทำใจได้เองอะเพราะคุณคิดว่าคุณนะคะเดินออกมาแล้วยังไงคุณก็ต้องอยู่ด้วยตัวเองให้ได้ แล้วบทสรุปจะเป็นยังไงคะ ต่อไปนะคะแม่หมอมองว่าต่างคนนะต่างก็คงจะต้องไปเริ่มต้น ชีวิตใหม่ในของตัวเองนั่นแหละ คือตัวเขานะคะไม่ว่าเขาจะรู้สึกดีแล้วยังรักยังคิดถึงแค่ไหนใช่ไหมถ้าคุณเลือกที่จะปล่อยคุณเลือกที่จะเดินจากเขาเขาก็พร้อมที่จะ เหมือนกับว่ายอมรับในความคิดของคุณก็ยอมปล่อยคุณไปนะคะแล้วเดี๋ยวต่างคนก็เหมือนต่างจะทำใจได้เองตัวคุณเองก็เหมือนกันแรกๆคุณอาจจะแบบตอนเดินออกมาอาจจะแบบว่า ทำใจไม่ได้ยังมีอาการที่แบบยังคิดถึง นึกถึงเขาบ้างอะไรเงี้ยแต่พอไปแล้วคุณอาจจะทำใจได้คือต่างคนต่างก็จะแบบว่าสามารถเริ่มต้นใหม่ในชีวิตของตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือความสัมพันธ์ในครั้งนี้แม่หมอมองว่าอาจจะแบบ อาจจะไม่ได้กลับมากันอีกแล้วละเพราะว่าดูแล้วอาจจะแบบต่างคนต่างจบแล้วจริงๆเหมือนกับแบบว่าต่างคนต่างเริ่มต้นนะคะเริ่มต้น เขาเรียกว่าอะไรเริ่มต้นชีวิตใหม่ของตัวเองอ่ะไปทำอะไรต่างๆในชีวิตของตัวเองเหมือนกับว่าเริ่มทำใจอะไรในยอมรับความจริงยอมรับในความเป็นจริงได้อะไรประมาณนี้ค่ะแต่แม่หมอมีความรู้สึกว่าคนคนนั้นน่ะที่คุณ คนคนนั้นที่เหมือนกับว่ามีประเด็นในเรื่องราวความรักของคุณนะเขาค่อนข้างเป็นคนที่ ยังไงแม่หมอรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่อบอุ่นเป็นคนที่นิสัยดีอะไรอย่างนี้นะเป็นคนที่แบบมีเหตุมีผลอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนรอบๆข้างก็เหมือนกับว่า ชอบเขาได้ชอบเข้าหาชอบมาขอคำแนะนำคำปรึกษาอะไรจากเขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้าน ใช้คำพูดเป็นครูบาอาจารย์อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะมีคนเป็นแบบนี้ด้วยเช่นกันแต่แม่หมอก็ไม่รู้หรอกเพราะว่ามันเป็นเรื่องระหว่างคนสองคนไงอันเนี้ยมันก็แต่ละคู่นะคะคู่รักแต่ละคู่เขาก็จะแบบมีเรื่องมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเนาะของแต่ละคู่ซึ่งก็ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเข้าใจเท่ากับตัวเราเองหรอกเท่ากับตัวคนสองคนเองหรอกถึงแม้คนอื่นที่แบบเห็นอะไรเงี้ยอาจจะมองว่าดีแต่จริงๆแล้วก็มีคนที่รู้กันสองคน คุณอาจจะมีอะไรบางอย่างที่แบบรู้สึกว่ายังไม่ใช่ความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่อะไรแบบเนี้ย เนี่ยค่ะก็เป็นเรื่องที่คนสองคนรู้ดีเนาะไม่ว่า ก็ไม่นั่นแหละค่ะไม่ว่า คุณจะเดินออกจากเขานะคะจะเลือกจบความสัมพันธ์กับเขาด้วยสาเหตุอะไรก็ตามนะแต่ว่าเนี่ยแหละค่ะผลที่สุดแล้วทั้งคู่นะคะก็จะมีการเริ่มต้นชีวิตใหม่เป็นของตัวเองต่างคนต่างไปใช้ชีวิตเป็นของตัวเองนั่นเองค่ะโอเคประมาณเนี้ยแต่ว่าคุณและเขาเนี่ยค่อนข้างมีดวงชะตาต่อกันนะ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาว Random นี้นะก็ลองฟังดูว่าใช่เรื่องราวของเราไหมถ้าใช่ก็ขอให้รับฟัง ขอให้รับพลังงานดีๆพลังงานบวกๆไปเลยแต่ถ้าไม่ใช่ก็ถือว่ามารับฟังเพื่อความบันเทิงแล้วกันเนาะมาฟังเรื่องราวความรักของ ใครบางคนอะไรเงี้ยอ่ะโอเคเดี๋ยวทีนี้เรามาดูลัคนาราศีกันบ้างค่ะ ชาว Random นี้นะคะแล้วแต่ไพ่จะเล่าเนี่ยพวกคุณ อาจจะมีชาวราศีอะไรกันบ้างเอ่ยแม่หมอขอ3ราศีค่ะใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะแอดไลน์มาได้นะเพื่อที่จะได้แน่ใจนะคะว่าเป็นดวงชะตาของเรา 100% ก็จะมีราศีเมษธาตุไฟ ราศีมังกรธาตุดินค่ะและราศีพิจิกธาตุน้ำค่ะ ก็ นี่นะคะก็คือ 3 ราศีที่อาจมีเกณฑ์มีอิทธิพลต่อพวกคุณนั่นเองค่ะโอเค ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะแม่หมอขอบคุณมากๆสำหรับการเข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เหมือนเดิมนะคะใครอยากสนับสนุนช่อง 9 บาทก็ทำได้เช่นกันอยากดูดวงส่วนตัว สอบถามแพ็คเกจดูดวงส่วนตัวแบบซื้อเก็บนะคะหรืออยากจะได้คลิปวิดีโอสอนเชื่อมโยงการวางไพ่ตามตำแหน่งนะคะก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยทักเข้ามาได้สอบถามมาได้นะคะโอเคก็วันนี้แม่หมอต้องลาไปก่อนนะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากและสวัสดีค่ะ